การเจริญเติบโตการสืบพันธุ์และการอพยพของปลาทูน่าบลูฟิน สอง ชื่อไทย ปลาทูน่าครีบน้ำเงินแอตแลนติก ชื่อสามัญ Atlantic Bluefin Tuna ชื่อวิทยาศาสตร์ Thunnus thynnus อาณาจักร Animalia ไฟลัม Chordata ชั้น Actinopterygii อันดับ Perciformes วงศ์ Scombridae สกุล Thunnus สปีชีส์ T. thynnus ลักษณะภายนอกของปลาทูน่าบลูฟิน Bluefin Tuna รูปร่างลำตัว ลำตัวเรียวยาวรูปทรงคล้ายกระสวย fusiform แข็งแรงเหมาะกับการว่ายน้ำเร็วในทะเลเปิด ขนาดลำตัวเป็นปลาทูน่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ในกลุ่มทูน่าโตเต็มที่อาจยาวกว่า สี่ เมตร และหนักได้หลายร้อยกิโลกรัม สีลำตัว ด้านหลังสีน้ำเงินเข้มถึงน้ำเงินดำด้านข้างและท้องสีเงินอมขาว ช่วยพรางตัวในน้ำ ครีบหลัง มีครีบหลังสองอัน ครีบหลังอันแรกสั้นและแข็งแรง ครีบหลังอันที่สองยาวกว่า ครีบอกค่อนข้างสั้นเมื่อเทียบกับปลาทูน่าชนิดอื่น เป็นลักษณะเด่นของบลูฟิน ครีบท้องและครีบก้น แข็งแรงช่วยในการทรงตัวขณะว่ายน้ำ ครีบเล็ก Fillet มีครีบเล็กๆเรียงอยู่ด้านหลังครีบหลังอันที่สองและครีบก้นช่วยลดแรงต้านน้ำ หาง ครีบหางเว้าลึกรูปพระจันทร์เสี้ยว lunate แข็งแรงมากเหมาะสำหรับการว่ายน้ำด้วยความเร็วสูง เกล็ด มีเกล็ดขนาดเล็กมากทำให้ผิวลำตัวเรียบลื่น เส้นข้างลำตัว และ lateral line เส้ามองเห็นชัดใช้รับความรู้สึกการเคลื่อนไหวของน้ำ สาม การกระจายพันธุ์และถิ่นอาศัย Distribution Habitat ขอบเขตการกระจาย มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือตั้งแต่ชายฝั่งบราซิลถึงนอร์เวย์และในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อุณหภูมิ ทนทานสูง สามลบสามสิบ องศาเซลเซียส เนื่องจากมีระบบรวมกระแสเลือดสลับทิศ Rete mirabile ที่รักษาอุณหภูมิร่างกายให้สูงกว่าน้ำ Endothermic ความเค็มมักพบในความเค็มปกติของมหาสมุทร สามสิบห้า พี พี ที ความลึก ส่วนใหญ่ ศูนย์จุดสองศูนย์ศูนย์ เมตร แต่สามารถดำน้ำได้ลึกกว่า หนึ่งพัน เมตร อายุและโครงสร้างประชากร Age Population Structure การกำหนดอายุ นิยมใช้ otolith หินหู ในการนับวงปี annuli เนื่องจากมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ก้านครีบ Spines โครงสร้างประชากร แบ่งเป็นสองกลุ่มหลัก Stock South Western Stock วางไข่ในอ่าวเม็กซิโก เจริญพันธุ์ช้ากว่าอายุประมาณ เก้า ปี Eastern Stock วางไข่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เจริญพันธุ์เร็วกว่าอายุประมาณ สี่ถึงหก ปี สี่ ระยะตัวอ่อนและวัยอ่อน Early Life History การพัฒนา ไข่มีขนาดเล็ก หนึ่ง มิลลิเมตร และลอยตัว Pelagic Eggs ฟักตัวภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง Nursery Habitat มักเป็นบริเวณที่มีกระแสน้ำวน Eddies ซึ่งช่วยกักเก็บสารอาหาร อัตราการรอดชีวิตต่ำมากในช่วงสัปดาห์แรก Larval Stage เนื่องจากความไวต่ออุณหภูมิ และการขาดแคลนแพลงก์ตอนอาหาร อาหารและโภชนาการ Feeding Ecology ลำดับห่วงโซ่อาหาร Top Predator ระดับ สี่ ห้า ชนิดอาหาร ปลาขนาดเล็ก แฮริง แมคเคอเรล แอนโชวี หมึกและกุ้งปู การเปลี่ยนอาหารตามวัย ตัวอ่อนกินแพลงก์ตอนสัตว์วัยรุ่นกินปลาขนาดเล็กตัวเต็ม วัยกินปลาที่มีไขมันสูงและปลาหมึก ห้า กลยุทธ์ชีวประวัติ Life History Strategy Strategy จัดเป็น K S T R A T E G I S T เมื่อเทียบกับปลาทูน่าชนิดอื่น อายุยืน ขนาดตัวใหญ่ เจริญพันธุ์ช้า การลงทุน ลงทุนกับการเจริญเติบโตของร่างกายและการอพยพไกล ความเปราะบาง สูงต่อการทำประมงเกินขนาด overfishing เนื่องจากต้องใช้เวลานานในการฟื้นฟูประชากรความสัมพันธ์กับสภาพภูมิอากาศ ผลของอุณหภูมิ การเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำ Gulf Stream Gulf Stream ส่งผลโดยตรงต่อเส้นทางการอพยพ Range Shift พบรายงานปลาทูน่าครีบน้ำเงินเคลื่อนที่ไปทางเหนือมาก หก งานวิจัยเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของปลาทูน่าครีบน้ำเงินแอตแลนติก Atlantic Bluefin Tuna เอ บี เอฟ ที ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบหก มีความสำคัญมากต่อการจัดการประมงโลก เนื่องจากปลาชนิดนี้เป็นหนึ่งในปลาที่มีอัตราการเติบโตและขนาดตัวที่น่าทึ่งที่สุดในมหาสมุทร ข้อมูลล่าสุดจากงานวิจัยของสถาบันวิจัยทางทะเล เอมา และแคสรุปประเด็นสำคัญได้ดังนี้ครับ หนึ่ง วงจรการเติบโตและขนาด Growth Stages ปลาทูน่าครีบน้ำเงินมีอายุขัยเฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ ปี บางตัวอาจอยู่ได้ถึง สามสิบห้าถึงห้าสิบ ปี โดยมีการเจริญเติบโตแบ่งเป็น สาม ช่วงหลัก ตัวอ่อน ลาวิเซลมีอัตราการเติบโตแปรผันตามอุณหภูมิน้ำ งานวิจัยในปี สองพันยี่สิบสี่ พบว่าตัวอ่อนในอ่าวเม็กซิโกมีอัตราการเติบโตเร็วกว่าในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เนื่องจากปริมาณอาหารที่อุดมสมบูรณ์กว่า วัยรุ่น จูเนเซลเติบโตอย่างรวดเร็ว เพื่อความอยู่รอดปลาอายุ สอง ปีมักมีน้ำหนักประมาณ สิบ กิโลกรัม ตัวเต็มวัย adult สามารถมีน้ำหนักได้สูงสุดถึง หกร้อยแปดสิบ กิโลกรัม และยาวกว่า สี่จุดห้า เมตร สอง การวิเคราะห์อายุผ่าน กระดูกหู Otolith ความก้าวหน้าล่าสุดในงานวิจัยปี สองพันยี่สิบห้า คือการใช้ Otolith กระดูกหู และ bone radiocarbon dating เพื่อระบุอายุที่แม่นยำ นักวิจัยพบว่าปลาทูน่าขนาดใหญ่มีการเติบโตที่ช้ากว่าที่เคยคาดไว้ในช่วงท้ายของชีวิต ข้อมูลนี้ทำให้มีการปรับปรุงเส้นกราฟการเติบโต growth curve ใหม่ ซึ่งส่งผลให้การประเมินประชากรปลา stock assessment มีความแม่นยำมากขึ้น เพื่อป้องกันการทำประมงเกินขนาด สาม ปัจจัยที่มีผลต่อการเติบโต งานวิจัยระบุว่าปัจจัยภายนอกและภายในส่งผลต่อมวลร่างกายอย่างมาก อุณหภูมิน้ำ อุณหภูมิที่สูงขึ้น ส่งผลต่อระบบเผาผลาญ metabolism ทำให้ปลาต้องการอาหารมากขึ้น หากอาหารไม่พอก็จะเติบโตช้าลง คุณภาพอาหาร ปลาที่เลี้ยงในกระชัง Fattening Cages ในแถบโครเอเชีย และเมดิเตอร์เรเนียน สามารถเพิ่มน้ำหนักได้เร็วขึ้น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาเพียง หกถึงเจ็ด เดือนเมื่อได้รับอาหารที่มีไขมันสูง พันธุกรรมจากแม่ Maternal Fat เศร้างานวิจัยปี สองพันยี่สิบสี่ ชี้ว่าความสมบูรณ์ของแม่ปลาส่งผลต่อ พลังงานสะสม ในตัวอ่อนทำให้ตัวอ่อนจากแม่ที่แข็งแรงมีโอกาสรอดและเติบโตได้ดีกว่า เจ็ด วัสดุและวิธีการ Materials and Methods เก็บตัวอย่างปลาทูน่าครีบน้ำเงิน ห้าร้อยสี่ ตัวระหว่างปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สิบแปด สองพันห้า พื้นที่ศึกษา ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนหลายบริเวณ วัดความยาวลำตัว Fork length Floor และน้ำหนัก W ระบุเพศจากการตรวจต่อมสืบพันธุ์ ใช้เงี่ยงครีบหลังอันแรก First dorsal fin span เพื่อหาอายุปลา ตัดเงี่ยงปลาเป็นชิ้นบางๆแล้วดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์ นับวงการเจริญเติบโต Growth Rings ซึ่งเปรียบเหมือนวงปี ใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์เช่น ความสัมพันธ์ความยาวน้ำหนัก Floor W แบบจำลองการเจริญเติบโตวนเบอร์เทลฟิก วิเคราะห์ความแตกต่างการเจริญเติบโตระหว่างเพศผู้และเพศเมีย แปด งานวิจัยการสืบพันธุ์ปลาทูน่าครีบน้ำเงินแอตแลนติก เอ บี เอฟ ที ช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบหก หนึ่ง การค้นพบแหล่งวางไข่แห่งที่สาม Slope C เดิมเชื่อว่า เอ บี เอฟ ที แบ่งเป็นสองฝูง ฝูงตะวันตก อ่าวเม็กซิโก ฝูงตะวันออก ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน งานวิจัยปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ยืนยันว่า Slope C ระหว่างกระแสน้ำกัลฟ์สตรีมและไหล่ทวีปนอกชายฝั่งนิวอิงแลนด์สหรัฐ เป็นแหล่งวางไข่หลักแห่งที่สาม การค้นพบนี้ชี้ว่า ฝูงตะวันตกมีความยืดหยุ่นสูงกว่าที่เคยเชื่อ ไม่ได้มีแต่ปลาที่โตช้าและวางไข่เมื่ออายุ แปดสิบ ปี แต่มีปลาบางกลุ่มที่เริ่มสืบพันธุ์ได้ตั้งแต่อายุ สาม ห้า ปีใน Slope เอส อี สอง วัยเจริญพันธุ์และความแตกต่างระหว่างประชากร Age at Maturity ข้อมูลปรับปรุงปี สองพันยี่สิบห้า อี แคท ระบุว่า ฝูงตะวันออกเมดิเตอร์เรเนียน โตเร็ว วางไข่ได้ตั้งแต่อายุ สามถึงสี่ ปี ความยาวประมาณ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เซนติเมตร ฝูงตะวันตกอ่าวเม็กซิโก Slope C เดิมเชื่อว่าต้องอายุ แปด สิบสอง ปี งานวิจัยใหม่พบว่า มีความหลากหลายของวัยเจริญพันธุ์สูง ปลาบางกลุ่มเริ่มวางไข่ได้ตั้งแต่อายุประมาณ ห้า ปี เก้า การอพยพของปลาทูน่าบลูฟิน เป็นการเดินทางไกลข้ามมหาสมุทรเพื่อหาอาหารและวางไข่ โดยปลาทูน่าแปซิฟิกอพยพจากญี่ปุ่น ข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกมายังชายฝั่งอเมริกาเหนือเพื่อกินอาหารและเติบโตก่อนจะกลับมาวางไข่ที่ตะวันตก ส่วนแอตแลนติกจะอพยพระหว่างอ่าวเม็กซิโกและทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเพื่อวางไข่ การเดินทางเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการว่ายน้ำผ่านน้ำเย็นจัดและมีระบบหมุนเวียนโลหิต ที่ช่วยรักษาความร้อนของกล้ามเนื้อพฤติกรรมการอพยพ การหาอาหาร พวกมันจะเดินทางไปยังแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์ในน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นในพื้นที่ต่างๆ เช่นชายฝั่งตะวันตกของอเมริกา การวางไข่กลับสู่แหล่งวางไข่ดั้งเดิม ในน้ำอุ่น โดยปลาวัยอ่อนจะเดินทางไกลมาก ว่ายน้ำเป็นฝูง อพยพเป็นกลุ่มใหญ่ เพื่อเพิ่มโอกาสในการหาอาหารและป้องกันตัวจากผู้ล่าเส้นทางการอพยพหลัก บลูฟินแอตแลนติกมีแหล่งวางไข่หลักสองแห่งคืออ่าวเม็กซิโก ฝั่งตะวันตก และทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ฝั่งตะวันออก และหาอาหารกระจายอยู่ทั่วมหาสมุทรแอตแลนติกกลไกการปรับตัว ระบบแลกเปลี่ยนความร้อน Countercurrent Heat Exchange เซลล์มีระบบเลือดที่ช่วยรักษาความร้อนของกล้ามเนื้อทำให้สามารถว่ายในน้ำเย็นจัดได้